ครับ ขออนุญาตรายงานสถานการณ์เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 นะครับ สถานการณ์วันที่ 3 นะครับ เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ บ้านห้วยจันทร์หมู่ 4 วัดห้วยจันทร์นะครับ ได้มีครับ เมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ ก็ได้เกิดความเสียหายหลายพอสมควรนะครับ เกิดความเสียหายหลาย ได้เสียหายนะครับ ไปหมดนะครับ มีพระแก้วมรกตนะครับ เศียรนะครับ พระแก้วมรกต ถืกไม้ทับนะครับ ล้ม ถืกไม้ทับแตก แตกหมดนะครับ นี่ก็เป็นการรายงานสถานการณ์
ทับเสาไฟตรงวัดสวนป่าครับ ตรงวัดสวนป่า ทางขึ้นบ้านน้ำมุดครับ